สวัสดีครับจากประเด็นที่มีการพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ก็คือกรณีของนักเรียนนะครับที่ระบุในแบบสำรวจว่าในอนาคตเนี่ยอยากเรียนอะไรอยากเป็นอะไรแล้วนักเรียนก็ระบุว่าอยากเป็นทหารอเมริกาหรือว่า US Army แล้วคุณครูก็ตอบกลับด้วยหมึกสีแดงให้แก้นะครับเหตุผลก็คือขอให้นักเรียนเนี่ยตอบเป็นอาชีพในอนาคตที่มีโอกาสเป็นได้แล้วก็เกิดการวิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าคุณครูแนะแนวคนนี้ไม่เหมาะสมนะครับที่ไปบั่นทอนทำลายความฝันของเด็กซึ่งความจริงเนี่ยความฝันไม่มีถูกมีผิดเกิดกระแสวิจารณ์คุณครูแล้วก็เรื่องนี้มากมายนะครับแอดมินพยายามทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งสองมุมมองถามว่าความจริงเนี่ยคนไทยไปเป็นทหารของสหรัฐอเมริกาได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแล้วก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีคลิปของทหารสหรัฐอเมริกาที่เป็นคนไทยมาให้กำลังใจซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับในฐานะที่แอดมินผ่านประสบการณ์แบบนี้มากับตัวเองเข้าใจความรู้สึกตอนอยู่ม.6 นะครับแอดมินสอบโควต้าเข้ามหาวิทยาลัยนเรศวรได้ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังในเขตภาคเหนือนะครับได้คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นคณะเกรด A เหมือนกับกระทรวงเกรด A ของรัฐบาลนะครับโดยความที่แอดมินเนี่ยไม่ใช่คนตั้งใจเรียนเท่าไหร่อาทิตย์นึงก็ไปเรียน 2-3 วันเท่านั้นแหละครับคุณครูแนะแนวพูดกับแอดมินว่าเธอเรียนไม่ได้หรอกมันยาก สอบเข้าได้ไม่ใช่ว่าจะเรียนได้นั่นคือคำพูดของคุณครูแนะแนวพูดแบบนี้ต่อหน้าธารกำนันนะครับความรู้สึกของแอดมินเนี่ยมันโดนลากไปประจานหน้าเสาธงเหมือนชีวิตไม่มีค่าอะไรเป็นได้แค่หมาตัวหนึ่งที่บังเอิญสอบได้นะครับผู้เข้าสอบ600กว่าคนเนี่ยทั้งภาคเหนือเอา10คนชื่อของแอดมินมาอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกอย่างนี้พังจากปากของครูแนะแนวใช้เวลาในการทำลายความฝันของเด็กคนหนึ่งเพียงแค่5วินาทีเท่านั้นนะครับมันหมดกำลังใจแล้วก็แอดมินสละสิทธิ์ไปแล้วก็มาเรียนราชภัฏนะครับคณะครุศาสตร์เรียนเป็นครูพระเจ้าชีวิตแล้วครับแอดมินเรียนครุศาสตร์ได้2ปีเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ไปต่อแต่ว่าใน2ปีนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะจบมาเป็นครูที่ดีได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถูกอบรมปลูกฝังจิตวิญญาณความเป็นครูมาตั้งแต่ปีหนึ่งเรียนรู้ตั้งแต่หลักวิชาการไปจนถึงหลักการจัดโต๊ะหมู่บูชาแม้กระทั่งการกวาดลานวัดโอกาสที่จะเข้าผับเข้าบาร์แทบไม่มีแล้วครับเพราะว่าไม่มีตังค์กยศ.ก็ต้องยืมมอเตอร์ไซค์ก็ต้องผ่อนจากประสบการณ์เนี่ยพอให้เข้าใจความคิดของคุณครูนะครับว่าทำไมให้นักเรียนเนี่ยไปแก้จากการอยากเป็นทหารของสหรัฐอเมริกาหรือว่า US Army เนี่ยให้ไปแก้เป็นอาชีพที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งหลายคนมองว่าคุณครูผิดเรื่องนี้ความจริงนี่คนไทยเป็นทหารอเมริกาได้ไหมไม่เกินฝันแล้วครับแต่ว่าทำไมคุณครูถึงบอกแบบนั้นล่ะครับแอดมินเชื่อว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยผ่านการอบรมหลักสูตรจิตวิญญาณของความเป็นครูมาทั้งนั้นแล้วครับ และมันก็ต้องมีเหตุผล อันนี้มาฟังมุมมองของครูบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาดูว่าทำไมนักเรียนอยากเป็นทหารของสหรัฐอเมริกา จากการวิเคราะห์นะครับ 1. เครื่องแบบเท่สง่างามนะครับ 2. อาวุธทันสมัยอุปกรณ์เพียบ 3. เป็นมืออาชีพโอกาสเข้าสู่สนามรบสูง และก็โอกาสชนะมีสูงมากนะครับ นี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักในการอยากเป็นทหารของสหรัฐอเมริกา อันนี้ให้เราตัด loyalty นะครับออกไปได้เลยในกรณีนี้ ต่อมาการวิเคราะห์ความคิดเห็นของคุณครูนะครับ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูเนี่ยย่อมอยากเห็นความเจริญงอกงามของลูกศิษย์อยู่แล้วละครับ กรณีนี้นะครับคุณครูไม่ได้บอกให้เลิกฝันอยากเป็นทหาร คุณครูบอกให้แก้แล้วครับ คุณครูอาจมองว่าเป็นทหารของสหรัฐอเมริกามีความเสี่ยง บางทีนี่ต้องไปประจำการต่างประเทศไกลๆห่างครอบครัว และคนต่างชาตินะครับต้องเจอกับปัญหาแน่นอนนะครับ ทั้งเรื่องภาษาอาหาร อันนี้รวมถึงวัฒนธรรมที่หลากหลาย รวมถึงการเจริญในหน้าที่การงานด้วยนะครับ ยศตำแหน่งก็อาจมีข้อจำกัด รวมถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ กฎหมายค่อนข้างตรง แม้ว่าจะเป็นคนของกองทัพก็ตามนะครับ ถ้าอยากเป็นทหารนี่คุณครูคงไม่ว่าอะไรหรอกครับ คุณครูวงกลมไว้คำว่าแก้ มันแสดงออกถึงความหวังดีชัดเจน แต่ว่าไม่ได้บอกตรงๆว่าให้แก้จาก US Army เนี่ยมาเป็น Royal Thai Army ให้แก้จากทหารสหรัฐมาเป็นทหารไทยนะครับ ถ้ามองจากเครื่องแบบทหารไทยไม่ได้ด้อยกว่าทหารของสหรัฐอเมริกา อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่ธรรมดาระดับโลก ทหารไทยถือว่าเป็นระดับต้นๆของภูมิภาคนะครับ ไม่ต้องปรับตัวเรื่องภาษาแล้วก็วัฒนธรรม โอกาสที่จะเจริญในหน้าที่การงาน ยศตำแหน่งอาจไปได้ไกลกว่าทหารของสหรัฐอเมริกานะครับ แค่เรียนรู้กันอยู่เป็นนิดหน่อยโอกาสรุ่งนี้มากกว่า ตำแหน่งนายพลของทหารสหรัฐอเมริกามีน้อยมาก ยากจะไปถึงนะครับ แต่ว่าทหารไทยโอกาสติดนายพลนี่มีเยอะกว่า ค่าตอบแทนหรือว่าคุณภาพชีวิต ถ้าคุณขึ้นมาได้ ทหารไทยไม่ได้ด้อยกว่าทหารของสหรัฐอเมริกานะครับ ทุกคนมีความฝันแล้วครับ ไม่มีใครทำลายความฝันของใครได้ แต่ว่าความฝันจะกลายเป็นจริงได้ไหมขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ บางครั้งเนี่ยความฝันอาจเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาไม่ได้ตายตัว และบางครั้งนะครับจำเป็นและก็ต้องการคำชี้แนะ คุณครูเนี่ยไม่ได้ทำลายความฝันของเด็กคนนี้หรอกครับ แต่อาจกำลังชี้แนะทางสว่างให้กับนักเรียนอยู่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ